สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินข้าวมันไก่กันตอนเช้านะคะ หาซื้อเอาค่ะไม่ต้องทำซื้อเสร็จแล้วก็มานั่งกินนะคะ ก่อนที่เราจะทำอะไรเราก็กินข้าวค่ะ ฝากผู้ชมท่านใหม่ที่เข้ามาฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์อย่างนี้เลยเลยค่ะ อากาศวันนี้ไม่ค่อยดีเลย ไม่อยากทำอะไรง่วงนอนดู ทำขมัว มีถุงยางหรือเปล่า
เอาละ
วันนี้ไปซื้อยาที่ร้านขายยากรุงเทพนะคะ เขามีที่ตรวจโควิดแจกนะคะ อย่าลืมไปรับกันนะคะหนึ่งคนได้สองชิ้นนะคะ นะคะ
พูดยังไง
สแกนผ่านเป๋าตังค์แล้วก็ได้เลยค่ะ
เป็นยังไง
แล้วก็อย่าลืมเป็นโควิดกันนะคะ จะได้จบๆเดี๋ยวไปแกะแล้วทำไม่ได้
ขอดูหน่อยได้ไหม เดี๋ยวฉัน
กินให้หมด
กินไม่หมดกิน ไม่ได้
เอาเดี๋ยวไปทิ้งแล้ว
เดี๋ยวไม่กิน อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหม
เดี๋ยวโทรศัพท์แม่เข้ามา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าบาสมากเลยนะหนูอ่ะดูช่องป้าบาสอะหนูกดใจให้ป้าบาสทุกคลิปเลย
บอกท่านผู้ชมให้กดหัวใจให้ป้าดิ
กดหัวใจให้ด้วยนะคะ
มาบอกปิดเข้ากล้องด้วย เดี๋ยว
อินมาพี่ดี หน้าปลาวาน
หน้าประมาณเดี๋ยว
เปลือกข้าวเปล่า
จะไปแล้วเหรอ
บ๊ายบายทุกคนดูดี
พวกเช้า
ฮะ
เนี่ยอาหารประจำมันกินยิ่งกว่าข้าวอีก
อาหารประจำปี
อ้วนนะ
ไม่เป็นไรนี่ไม่
อ้วนยากนะ
อ้วนฮะ
ตัวทั้งกล่องเลยกล่องเลย
ล้างหรือยัง ล้างละล้าง
หลินวิ่งขึ้นไปเอายาขวดค่ะที่แม่ให้หลินกินวันนั้นมาเลย คิดไม่ออกอยู่ตรงที่นอนอ่ะ ขึ้นไปเอามาเร็ว
กินจะกี่กินจะกี่
ใส่น้ำแข็งไปซื้อเปล่าหน่อยนึง เป็นมากระเป๋าที่แล้วนะท้อง
ได้
ย่อย
อืม
ท้อง หาพ่ออยู่
ยังไม่ต้องพ่อ
ท้องลงเหรอไม่ต้องล้างท้องได้ไหมอ่ะ
มันเทเรียบร้อยแล้วไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวก็ล้างไม่สะอาดอ่ะ แน่นอน
น้ำที่ เอ๊ะอยากกินน้ำได้หนู
ยังบนท้อง
มันว่าเปิดได้
จะมามั้ง
อืม
อ๋อตรงนี้
กินเลยเหรอหาย มาตากิน
กินฝัน
แกมา
กินฝัน กินฝัน
ไม่ต้องขอแล้วแม่ ผมไหนวะนี่เอาแก้วกลองนมมาแอนให้ตากิน กินขนาดนั้นกูก็กระดกหมดขวดไปเลย
แก้วแก้วแก้ว แก้วเนี่ย
เดี๋ยวอยากกิน
แก้วใส่น้ำชา ไม่ใช่แก้วใส่น้ำชาแก้ว ใส่น้ำชาแก้วเนี่ย ได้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 ห้าคนคนละเห็นปะ
วันนี้จะพาทำกับข้าวในครัวนะคะลูกค้าสั่งกะเพราหมูกรอบไข่ดาวพิเศษที่สุดค่ะ เดี๋ยวไปชมกันว่าจะพิเศษขนาดไหนนะคะขนาดกล่องใหญ่นี้ยังปิดไม่ลงค่ะคุณผู้ชม เผ็ดได้ไหมตาเผ็ดไหมโอเค อิ่มแล้วทำงานได้แล้วค่ะตอนนี้ ถ้ายังไม่ได้กินข้าวนะมันหิวหิว ไปค่ะกระทะแรกของวันนี้นะคะ พริกค่ะ กระเทียม เลย แล้วเสร็จนะคะ